ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชน
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการไฟเย็นพบประชาชนป้าจอมาแล้วครับ
ครับ ไฟเย็นพบประชาชนนะฮะ ครับ
เชิญต่อครับ
กี่อูงานเนี่ยจอน
ครับขอขออภัยครับ <laughs> ไม่ได้เอ้ยติดภารกิจนิดหน่อย
มันลืมตื่นครับ
<laughs> อ่ะก็เมื่อกี้ถึงไหนผมเลยไม่รู้เลยเพิ่งมาถึง
ครับก็คุยประเด็นอื่นก็ได้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คือมาตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ว่า เปรมเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราวปัญหาคือแทนพระองค์ไหนครับเพราะว่าอย่างแรกคือ กษัตริย์ภูมิพลตายแล้ว ก็ไม่มีกษัตริย์ภูมิพลแล้วอย่างที่สองคือ วชิราลงกรณ์ยังไม่รับตำแหน่งกษัตริย์เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำแหน่งกษัตริย์ว่างลงแล้วสำเร็จราชการแทนพระองค์ไหน
พระองค์ที่ตาย
เพราะ ก็ต้องก็ต้องพระองค์ที่ตายถูกไหมถ้าตามหลัก เออ
แล้วมันจะแทนได้ไงก็ตายไปแล้วอะ
แทนพระองค์ที่ยังไม่ได้เป็น
แทนพระองค์ ไม่ใช่คือคือโดยแทน
ไม่
เออ
อ่ะคิดยังไงกันนะคิดยังไงเราตอบตามมุมส่วนตัวก็ได้คุณจอมคิดยังไงอ่ะ
ก็ต้องแทนคนที่ตาย อืมผมไม่ไม่แน่ใจว่าจะคิดยังไงวะ
ก็เอาเอาที่คุณคิดอ่ะคุณก็ตอบที่คุณคิดดิโอ้
อาลุงว่าไงลุง
อ่ะลุงว่าไง
ว่าไงลุงลุง sanamluang
เนี่ยจอมจอมไม่มีคำตอบนี่ว่า
ถึงกับอึ้งทึ่งเสียวไปเลยฮะ
มีมี
ไม่
มีแต่ว่า
คุณต้องฟังสุดยอด สุดยอดตอแหล วิษณุเครืองาม
ครับ
เอาอันที่สองนะ การเป็นผู้สำเร็จการแทนพระองค์เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน คือไม่รู้จะพูดไงบอกเป็นพลางก่อนแปลว่าเป็นชั่วคราว
ก็เป็นชั่วคราวไงครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งจะไม่มีการแต่งไม่มีการประกาศไม่มีเหี้ยเลยนะกูจะเป็นให้อย่าง ไม่มีการประชุมปฏิบัติตนในที่ประชุมสภาไม่ต้องมี
ชั่วคราวนี้กี่วันกี่เดือนกี่ปี
ไม่มีกำหนด
ชั่วคราวก็ตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงห้าร้อยปี
<laughs> แล้วชั่วคราวไงเนี่ย
เออ
ก็เขาชอบมีบทเฉพาะการใช่ไหม รัฐธรรมนูญจะมีบทเฉพาะการซึ่งก็คือยึดอำนาจต่อแหละ เอ๊ะภาษาแบบนี้ภาษาเผด็จการมันใช้นะครับ มันผ่านมันป้นนะคุณจะไปฟังอะไรใช่ไหม คือผู้สติดีกรณีกษัตริย์ไม่อยู่อย่างนั้นอย่างนี้องคมนตรีเสนอ คุณไปอ่านดูในกฎหมายไม่มีเลยนะ อ้างว่าเป็นการภายในว่าเสียไม่ยอมเป็นเสียเรียกไปคุยทึกเสียก็เฉยไม่เห็นเสียเลย ผมว่าทางที่ดีนะครับคุณวิษณุเครืองามคุณไปบอกคุณเปรมนะ ให้เอาทหารนะปืนจี้ข้างหลังเสียไอเสียมึงออกทีวีหน่อยวะ แล้วมึงพูดอย่างนี้นะถ้าไม่พูดโป้งนะแล้วไม่ต้องพูดสดนะทำเทปไว้ใช่ไหมเพื่อเกิดอุบัติเหตุเสียมันประกาศผมโดนบังคับผมโดนบังคับ
เฮ้ย
ทำเทปไว้นะ แล้วก็บอกว่าถ้ามึงไม่ทำจะเอาน้องนุ้ยจับน้องนุ้ยไปก็ได้ แล้วก็บังคับให้เสียพูด
จับน้องนุ้ยไปเดี๋ยวเขาหาเมียใหม่ดิ
คือโดยเซนส์ของ นักข่าวนะครับถ้าหากว่าวิษณุเครืองามพูดอย่างเนี้ยนักข่าวก็ต้องเอาไมค์ไปจี้ที่ปากเสี่ยเลยว่าแล้วแล้วเสี่ยคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เสียว่าไงครับพระรองพระรองคิดไงครับ
เออ
ปัญหาคือเสียอาจจะแบบมีอำนาจแล้วบอกกูไม่ออกทีวีเว้ย มึงมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูอ้าวแล้วทำไงอ่ะแล้วทำไง
เรื่องขนาดนี้ทำไมทีวีไม่ไปทำข่าวไม่ไปถามเสี่ย
คือไอ้ไอ้คิดแบบนี้คิดแบบนี้คิดแบบยังไงก็จะเชื่อแหละผมไม่ใช่มันจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อนะ
ใครกล้าล่ะ อืม
มันไม่มีประเพณีปฏิบัติเหมือนยึดอำนาจเพราะมันวุ่นวายเนี่ยผมก็ไม่เชื่อมึงทำกันเอง
ก็ความวุ่นวายมันสร้างเรื่องขึ้นมา
ตรงที่ว่า ไอ้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังสร้างแล้วไอ้เรื่องที่ว่าเสียไม่อยากจะเป็นหรือว่าติดธุระหรือเอ่อติดอะไรเยอรมันนี่นะคุณพูด มันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะอ่อนค่อนข้างจะเบา
อืม
อ้างได้ครับแต่ว่าไม่มีน้ำหนัก
ฮะ
มันเคยมีไหมสมัยไหนคุณยกมาที่ ตั้งแต่อยุธยาสุโขทัยทวาราวดีมันมีไหมครับที่บอกให้รัชทายาทมันมีคนเดียวคือว่า ถูกยึดอำนาจปราบดาภิเษกใช่ไหมไม่เหมาะสมอย่างนั้นนี้ จริงๆก็คือเขาคิดว่าเสียไม่เหมาะที่จะเป็น
แล้วทำไมไม่เอาคนอื่นขึ้นแทนก็จบทำไมต้องมาอึมครึมอย่างนี้
เขายังเคลียร์ไม่เรียบร้อยครับเขาจะเขาเขาต้องการสร้างสตอรี่ให้มันดูสมจริงสมจัง
อืม
เพื่อนำสู่อะไรครับ
คือจะเอาสิรินธรขึ้นแทนหรือยังไง
เขาต้องการให้ระบอบนี้มันคงอยู่แล้วมันศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า จะให้มันที่จริงผมว่าอย่างนี้นะเพราะว่าจะเดาผิด เขาไม่ต้องการให้ภูมิพลตายเขาให้อยู่ไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
สักพักแล้วให้เกิดปาฏิหาริย์แต่ทีนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับอาจสังเกตผิดนะ ก็คือผมสังเกตว่าศรีราชวันนั้นนะมีคนออกมาพูดเยอะว่า สวรรคตแล้วซึ่งผิดปกติมากเลย
ข่าวรั่วใช่ไหม
ไม่ได้รั่วออกมาพูดกันเลยครับ
อืม
พูดตามตลาดเลย คนทำงานในศรีราชพยานออกพูดว่า ในหลวงสวรรคตแล้วแล้วก็ทำหน้าเศร้าๆเซ็งกันทั้งเพราะเขารู้ว่านี่ของจริงแล้วเพราะเจ้าหน้าที่ออกมาพูดเองซึ่งไม่เคยมีไม่เคยมีใครพูดเลยพูดไม่ได้พูดตายนะครับห้ามพูด
อืม
คนอย่างนี้ถูกสั่งให้มาพูดไม่ใช่กระซิบนะ
ออกมาเผยแพร่ข่าว
กระซิบกระซาบจนแซดไปทั้งตลาดแต่แถวนั้นแหละ
อ๋อ อืม
แถววังหลังวัดระฆังแถวลุนอมรินทร์นะครับ กระจายกันทั่วแพร่เลย มันเหมือนยังปิดไม่อยู่เพราะเขาปล่อยข่าวแล้วฝรั่งก็ลงล่วงหน้าใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะมันมีคนไปบอกแล้วยืนยันว่าตายแล้ว
อ่า
อืม
หลายสำนักข่าวฝรั่งออกข่าว
อืม
ออกเร็วกว่าเราเยอะ
เขาออกข่าวแล้วทุกข่าวเตรียมหมดแล้ว
เหมือนเหมือนฝรั่งก็จะรู้ก่อนด้วยหรือเปล่ารู้ก่อนคนไทยแน่ๆ
เขารู้เพราะมีคนไปบอกเรื่องพวกนี้เขาจะปิดเขา
ข่าวไวจะ
ฝรั่งรู้รู้
ไม่
ตาย
ก่อนตลอดทุกเรื่อง
ไม่เหมือนเหมือนเขารู้รู้ก่อนนานด้วยนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ความจริงในการเมืองไทยฝรั่งมารู้ก่อนไทยทั้งนั้น
ใช่เขาจะรู้ก่อนแต่ทีนี้เนี่ยนะ
ถ้าถ้าจำได้มีเรื่องการเรียกนักข่าว ในของต่างประเทศนะมีการ standby รอข่าวนี้มานานแล้ว
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับเขา standby รอ civil war รอการลุกขึ้นรอการปะทะที่รุนแรงนะประเทศนี้เนี่ย ประเทศไทยผมบอกคุณไม่ให้คุณไปตุนข้าวสารเนี่ย สำนักข่าวต่างประเทศเขาเตือนทูต สถานทูตเขาก็เตือนว่าให้ระมัดระวังจะมีเรื่องร้ายแรงในประเทศไทย เพราะเขาดูแล้วนี่มันไม่จบ เขาไม่ได้เหลืองไม่ได้แดงไม่ได้ทักษิณไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะสุเทพเขาไม่เขาดูแล้วเนี่ยมันไม่จบครับ เพราะประเทศไทยมันเจริญเกินกว่าที่จะไปเป็นพม่าเกาหลีเนี่ยมันเป็นไม่ได้
อืม
มันต้องแตกหักแง่ๆเขาดูงี้เพราะนั้น เขาก็ standby ว่าเฮ้ย ทำสองข่าวข่าวที่หนึ่งคือเจ้าตายแต่ข่าวที่สองคือเละ ถ้าภูมิพลตายเละแน่ๆเลยนะ
ไม่เละเลย
ก็คุณดูแล้วว่าเละไม่เละเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันขาด
คือเขาก็ยังเศร้าโศกกันอยู่มันจะเละยังไงครับ
เขาจะไม่เละถ้าเสียขึ้นเขากลัวว่าเละเขาไม่ให้ขึ้น
อ๋อ
ไอ้นี่ไม่ขึ้นนี่มันเป็นระบอบกษัตริย์ทั้งทีมนะก็ไม่ใช่เสียคนเดียวเสียสู้กับระบอบทั้งระบอบ ถ้าเสียขึ้นเนี่ยระบอบเขาพัง
พังยังไงครับ
ไม่ใช่เสียเป็นคนดีนะ เสีย ภาพมันตรงข้ามเกินไปกับพ่อมันอ่ะมันตรงกันข้ามเลย ไม่มีพวกไม่มีบารมีไม่มีอะไรเลยนะ
นี่เขาอุตส่าห์มาปั่นเพื่อพ่อเพื่อแม่แล้วภาพยังไม่ดีพอเหรอ
นั่นน่ะละปาดเพื่อพ่อทีนี้พอไปเลิกกับเมียเสร็จเอาหมอหยองตายมีคนแก้บอกว่า หมอหยองเนี่ยขอโทษนะครับอันนี้เป็นข่าวนะครับซึ่ง ไม่เป็นความจริงนะ
ครับครับ
มีคนมาแก้ตัวแทนเสีย บอกว่าหมอหยองเนี่ยรับเงินเบียร์ ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นเบียร์ช้างนะครับ
เฮ้ย
เอาเป็นเบียร์ที่มีงาแล้วกัน รับเงินมาสองร้อยล้าน แล้วเสร็จแล้วนี่นะ คุณหญิงเจ้าของเบียร์ช้างก็บอกกับคุณสิรินธรสิรินธรโทรไปถามเสีย บอก หมอหยองได้มาสองร้อย
สองร้อยบาท
สองร้อยล้าน
ครับ
สองร้อยบาท
ทีนี้มีคนบอกว่า สองร้อยล้านเนี่ยอนุพงษ์เผ่าจินดาอันนี้เป็นเรื่องโกหกนะครับคุณอนุพงษ์คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องตกใจนะที่เขารู้ความจริง เขาบอกอนุพงษ์เนี่ยอมไปหนึ่งร้อยล้าน แล้วไปให้เสียแค่หนึ่งร้อยล้าน
ครับ
เสียอนุพงษ์เนี่ยเอาหมอหยองไป กระทำการให้หมดลมหายใจ
ครับ
แล้วก็ใส่ร้ายเสียเสียเป็นคนทำ
ครับ
ถามว่าผมเชื่อไหม ผมไม่รู้นะจริงไม่จริงผมไม่รู้
อืมอืมอืม
ผมถามว่าเสียจะไม่รู้เหรอครับ ถ้าเสียรู้เสียทำไมไม่กระทืบอนุพงษ์แถมใช่ไหม
ก็นั่นน่ะดิ
หรือเสียเนี่ยแสดงว่าเสียปกป้องหมอหยองไม่ได้
อืม
แล้วผมถามสมมุติอนุพงษ์ทำสมมุตินะครับซึ่งผมไม่เชื่ออนุพงษ์ทำ นะ ถ้าอนุพงษ์ทำจริงๆอมเงินไปหนึ่งร้อยล้านหมอหยองส่งให้เสียหนึ่งร้อยล้าน แล้วอนุพงษ์ก็เก็บหมอหยองใส่ร้ายเสีย ผมว่าอย่างนี้ยิ่งไม่มีคนเอาเสียเลย คือเสียมันอ่อนจนปกป้องใครเขาไม่ได้ ถูกใส่ร้ายได้ง่ายจบครับ
อืม
มันจะจริงหรือจะเท็จนะเสียก็บอกพี่ไกด์เสียกระทืบเองหรือคนอื่นกระทืบใส่ร้ายเสีย คนอย่างเสียนี่ไม่มีราคาแล้วถ้าเป็นผมนะ จะไปอยู่ข้างที่มันถูกต้องเสียไม่ได้ทำแต่ตายเนี่ยคุณจะเอาไหมฮะ คุณเป็นหาคุณจะเอาไหมอยู่ฝั่งที่ถูกต้อง
เขาจะมาอยู่ฝ่ายเดียวกับกับพวกลุงไหมครับถ้างั้นเขาเขาจะมีโอกาสมาอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกลุงไหมครับ
ฮะ หมายถึงเสียเหรอ
ถ้าสมมติเขาโดนเปรมยึดอำนาจ
ไม่มีทาง
มันอยู่ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> มันจะต้องสู้ มันมีวิธีเดียวนะ
เอางี้ถ้าถ้าเปรมยึดอำนาจเขาลุงจะช่วยเขาทวงคืนราชบัลลังก์หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่เลย
ผมผมผมไม่ช่วยเพราะว่า คุณจะไปเอาใครมาช่วยวะเสียมีใครเอา มีเหรอ
มีชื่อสุธิดา
ชื่ออะไร
ครับสุธิดาวชิราลงกรณ์
สุธิดาผมไป ไปยุศรีราชดีกว่าศรีราชจึงมีสุธิดาไม่รู้ทำอะไรเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกัน บังเอิญหน้าตาคล้ายๆเมียคนเก่า
เออเขาจะมีสเปคเขานะ
คือ
หน้าคล้ายๆกันหมดแหละ
อ่า
ถ้าเสียประกาศนะ อย่างที่สายอย่างบาทพูดถ้าเสียประกาศว่า ข้าพเจ้าจะปกครองแผ่นดินโดยไม่ทำรัฐประหารเนี่ย ไม่มีองคมนตรีเพราะองคมนตรีมันแสบมันเสือกเรื่องทุกเรื่องแล้วมันใส่ร้ายข้าพเจ้า อย่างนั้นโอเคครับผมช่วย ผมช่วยถ้าคุณบอกว่าจะมีรัฐประหารขออย่างเดียวไม่มีรัฐประหาร ไม่มีหนึ่งสองไม่มีองคมนตรีกี่อย่างวะ
สามนะครับ
เยอะ
เลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้คือ
เอาแบบสมศักดิ์เจียมขอแปดอย่างยกให้สมศักดิ์เจียมเป็นฮีโร่ไปเลย
ผมสมมุติเลยนะผมสมมุติเลยนะ สมมติเลยนะถ้าฝ่ายรอยัลที่อะไรบอกสามข้อนี้ลุงลุงยอมโอเคเหรอ
เฮ้ย
ยอม
ไม่มีรัฐประหารสอง
ไม่มีรัฐประหารไม่มี
ไม่
ไม่มีองคมนตรี
องคมนตรี
ไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
สาม ไม่มีหนึ่งสอง
เออโอเค
นี่คือหลักๆใช่ไหมถ้าถ้าแบบนี้ลุงยอม
เออยอม
ยอมเชียร์เจ้าเลยเหรอ
ประเทศไทยจะน่าอยู่ขึ้นเหรอ
ฮะ
ยอมเชียร์เจ้าเลยเหรอถ้าเจ้าเอางั้น
ไม่ใช่ยอมผมยอมเชียร์เสียเสียไม่ใช่เจ้าแล้วเสียไม่เอาระบอบเจ้า
อ๋ออ๋อ
จริงเหรอครับเนี่ย
อ๋อ
ก็ถ้าอย่างนี้มันก็มี
สมมติไง
ถ้ามี ถ้าไม่มีองคมนตรีมันจะมีระบอบเจ้าได้ยังไง
อืม
ไม่มีองคมนตรีก็จบใครจะบังคับทหารแล้วยังไม่รัฐหารถ้ามีข้าพเจ้ายอมให้ตัดจู
เฮ้ย
สมมุติไงสมมุติได้ทุกอย่าง
สมมุติไปทุกอย่าง
ถ้าตัดหัวมันน่ากลัวใช่ไหม
ผมพูดจริงๆเสียไม่มีทางทำงั้นหรอก
เออ ก็ คุณอย่าดูถูกเสียนะเว้ย
ดูถูกแล้วไม่ใช่ไม่ได้ดูผิดเลย
พระบรมโอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารวชิราลงกรณ์โรงเรียนร้อยล้านทุนขับเครื่องบินเนี่ย
อันนี้ดูถูกแล้วไม่ได้ดูผิดเลย
ตั๋วใบละล้านนะ คุณดูถูกได้ไง
ก็ดูถูกแล้วไงก็ไม่ได้ผิดเนี่ย
สมัยอยู่เมืองไทยเนี่ย
เสียมันไม่ทำแบบนั้นหรอก
เราเรียกร้องขอแค่ มีกษัตริย์นะให้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
เออ
อืม
แค่นั้นก็ถือว่าเป็นวันนอมมากแล้วแต่ตอนนี้มัน
ใช่
มันมันหนักเกินที่จะ
มัน
มันเอา
ยิ่ง
เกินที่
ใหญ่ครับ
ยิ่ง
จะไป
รูปแบบของการล่าแม่มดอันนี้มันมันอยู่ร่วมแผ่นดินมันมันจะกลายเป็นรวันด้า
เออมัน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 เกินที่จะไป
คือ มันจากเหลืองแดงมันพัฒนาประเภทมึงต้องเศร้าตามกูไม่เศร้ากูจะกระทืบมึงมันยิ่งกว่า
กลับไปตรงนั้น
สมมติเป็นเสื้อเหลืองประเภทใส่เสื้อผิดออกมาหรือไม่โดนกระทืบอะ
เนี่ยดูแค่หน้าจอเนี่ยก็ เข้ามาล่อกันอุตลุดนัวเนี่ยฝุ่นตลบไปหมดเนี่ย
ต้องขอขอบคุณคนรักในหลวงหลายๆคนที่เข้ามาฟังนะครับเผื่อจะได้ความรู้อะไรกลับไปบ้าง
คือคุณจะรักในหลวงหรือไม่รักผมไม่สนใจแต่ผมถามว่าในหลวงแบบไหน ถ้าในหลวงที่ให้ยึดอำนาจนะโอเคครับเราไปด้วยกันไม่ได้ ในหลวงถ้าเป็นแบบไอ้ที่เราคุยกันลอยๆว่าเป็นญี่ปุ่นโอเค น่ารักหรือเสียหมุนีก็ได้เอาใกล้ๆเนี่ย
อืม
ถ้าก็โอเคครับเขายกมือไหว้ประชาชนโอ้เขาไม่เคยยึดอำนาจแล้วในหลวงของเขมรนะ ไม่ได้รัชทายาทนะครับมาเขามีสภาราชบัลลังก์มีอยู่เก้าคนมั้งที่ผมจำไม่ผิด มีนายกมี ประธานรัฐสภาประธานวิสภาใช่ไหมประธานสส แล้วสังฆราชเขามีสององค์นะ ฝ่ายธรรมยุทธ์กับมหานิกายไง สังฆราชที่เป็นคนตั้งในหลวงนะครับพี่น้อง เมืองไทยในหลวงตั้งทั้งหมดเลยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยในหลวงมันตั้งย้อนกลับมันตั้งนายกมันตั้งทุกอย่างสังฆราชมันก็ตั้งทุกวันนี้มันไม่ยอมตั้ง กัมพูชาสังฆราชสององค์เขาเป็นคนตั้งกษัตริย์นะครับสภาราชบัลลังก์ แล้วผมถามว่าผิดตรงไหนว่าประชาชนไปตั้งในหลวงฮะ ผมไม่ได้พูดถึงตัวภูมิพลนะ ผมพูดถึงว่า ไอ้ระบอบแบบนี้มันสปอยมันเป็นทรราชโดยธรรมชาติ
อืม
ทักษิณไปเป็นกษัตริย์มันก็จะเป็นทรราชเหมือนกันครับ ระบอบที่มีอำนาจโดยไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลนั้นมันเป็นทรราชอยู่แล้วไอ้พอไปเป็นก็เป็นผมเป็นผมก็เป็น
เฮ้ย ผมไม่เป็นหรอก
ถ้าไม่มีการตรวจสอบมันเป็นทรราชโดยธรรมชาติมันสปอยเหมือน
ไม่ใช่ผมไม่ไปเป็นกษัตริย์หรอกไม่ใช่ผมไม่เป็น
เวลา
<laughs> ไม่
ภาษิตฝรั่งนะ break the stick and spoil the kick อาจจะผิดนะครับ ถ้าคุณหักไม่เลียวคุณก็จะสปอยเด็ก
อืม
เมื่อก่อนที่เขาสอนว่าต้องใช้ไม้เรียวครับเด็กจะได้เชื่อฟัง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับ
ถ้าคุณตามใจเดี๋ยวนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้ human rights human right อะไรของมันนะนะ
อ่า human rights ครับทำร้ายไปตีเด็กนี่ถือว่า
ไปตีเด็กไม่ได้ยกเว้นในประเทศไทยประเทศไทยไม่ต้องตีตบเลยไอ้คนนั้นโดนขว้างแก้วปากแหว่งไปเลยเนี่ย
ไม่ได้ครับผิดกฎหมายนะครับ
ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวระบอบมันนี่เราต้องเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีโดยระบอบโดยระบบ คุณต้องเปิดโอกาสให้คนมาแข่งขัน แต่ถ้าคุณสร้างอภิสิทธิ์ให้กับคนกลุ่มหนึ่งนะ ให้กับคนที่คุณเรียกว่าเป็นสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะ มันก็จะเกิดอภิสิทธิ์ต่อๆมาอภิสิทธิ์ในกลุ่มของเครือข่ายกษัตริย์ใช่ไหม ต่อไปต่อมาตกลงทั้งหมดแล้วครับไม่เหลือ มันกลายเป็นว่า อาณาจักรมันยิ่งใหญ่แล้วคนหนึ่งว่าอวดบารมี เพราะฉะนั้น ไอ้ประเภทที่ว่า เมียของปีชาจันโอชาผมเฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นทั้งระบอบอย่างนั้นผมผมผมไม่วิจารณ์ใครวิจารณ์วิจารณ์ไปผมไม่วิจารณ์ครับ ไอ้อภิสิทธิ์ทั้งหลายในประเทศนี้เพราะมันเกิดจากกษัตริย์เป็นอภิสิทธิ์ชน
อืม
แล้วมันก็เลยส่งเสริมกันมาคุณให้เครื่องราชคุณรีบถ่ายให้เห็นเห็นข่าวสองทุ่มเนี่ยอภิสิทธิ์ไหม
อย่างเงี้ยถ้า
ถ้าคุณไปรับเงินอภิสิทธิ์ไหม
ถ้าเราพูดกันอย่างนี้ว่ากษัตริย์มีอภิสิทธิ์เป็นอภิสิทธิ์ชนในสังคมเราต้องบอกว่ามันเริ่มจากตอนที่คณะราษฎรไม่ได้เอากษัตริย์ออกจากรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ไม่ใช่
เพราะว่ายังยังให้เป็นเหมือนในนามประมุขแห่งรัฐเป็นตัวแทนเสียงอำนาจอธิปไตยของประชาชนในในตอนนั้นที่ปรีดีเขา ให้ให้กษัตริย์ขึ้นมา
อย่างน้อยคุณก็มีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาถึงวันที่สิบธันวา
ในอำนาจต่อ
สั้นมากเลยนะ
ถือว่านานมากนะสำหรับเขานี่ถือว่านาน
ซึ่ง
ครึ่ง
เขาไม่
ถัด
ครึ่งปี
ยอม
มาจากนั้นเนี่ยถัดมาจากนั้นมันก็มันก็
เอง
จบครับถัดมาจากนั้นศรีวิสารวาจาเป็นคนเขียนใช่ไหมคุณเปลี่ยนจากคำว่ากษัตริย์เป็นพระมหากษัตริย์
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
คือปัญหาคือฝ่ายคณะราษฎรก็ไปยอมเจ้าแล้วไงหลังจากนั้น
เขาคิดว่าเจ้าอ่อนเนี่ยเขาเขียนยังไงก็ได้เขียนให้มัน
อ๋อ
คล้ายๆเขาประนีประนอมไงก็คุณคิดดูนายกคนแรกชื่ออะไรครับ มโนปกรณ์อิสระ
โน
ครับ
ของเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
บกร คนของเจ้า
เออ
มึงยึดอำนาจเสร็จให้คนของเจ้าเป็นนายก
ตลกมาก
คิดได้ยังไงวะ
ปีดีเป็นคนเลือก
ครับ
ปีดีเป็นคนรับรอง
ปีดีเป็นคนประนีประนอมมากเลยเนี่ย
เพราะว่าเป็นสายนักกฎหมายด้วยกันว่ากว่าเออเคยประชุมด้วยกันปีดีก็ รับรองกับคณะราษฎรแล้วก็ชิบหายแวววอดมาเรื่อยมาแล้ว
อืม
คุณดูประการเขาเยอะอันนี้ผมเถียงแทนปีดีนั้นเพราะว่าปีดีเขาตายไปแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ย
คือปีดีเขาเป็นคนเขียนแถลงการณ์ราษฎรเขาด่าเจ้าอย่างหนัก
หนัก
หนักมากแล้วปรากฏว่าเขาเขียนเสร็จปุ๊บพออ่านปุ๊บนะทุกคนตกใจแล้วไปด่าปีดี หลวงประดิษฐ์เขียนคิดยังไงฮะไปชิบหายนี่เนี่ยรีบไปขอพระราชทานอภัยโทษคณะราษฎรเองบอกให้ปีดีไปพระราชทานอภัยโทษ ใช่ไหม เสร็จแล้วบอกว่าเออหลวงประดิษฐ์ท่านจบเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมใช่ครับ หลวงประดิษฐ์ไปร่างเขาโครงเศรษฐกิจที่ตามหลักหกประการหลักเศรษฐศาสตร์หลักเศรษฐกิจใช่ไหมหลวงประดิษฐ์ก็ไปร่าง ตอนนั้นลัทธิมากำลังแรงแกก็เขียนนะ
เขาเขาล่อให้หลวงประดิษฐ์แสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจนจะได้
อืมเราจะได้เล่น
พอเขียนเสร็จ
เข้าทางเขา
งานได้
พอเขียนเสร็จเสร็จแล้วครับครม.ผ่านทุกสภาผ่านนะ
อืม
ทรงสุรเดชไม่รู้มีเรื่องกับจอมพลปจะจะหัก
หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์
ทรงสุรเดชบอกอันนี้ไม่ได้เว้ย พระปกเกล้าเห็น
ทรงสุรเดชโดนพวกเจ้าซื้อตัว
อืม
ใช้ทั้งเงินทั้งผู้หญิงมาซื้อตัวไปพญาทรงสุรเดชเนี่ย
อืม
ทรงสุรเดชเป็นคนที่อีโก้จัด
เออใช่
ฮะ
คิดว่าการเปลี่ยนแปลงสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเป็นฝีมือตัวเองคนอื่นไม่มีน้ำยา
ใช่ก็ก็ ก็จริงก็เป็นคนวางแผนทั้งหมดทรงสุร
อ๋อไม่ใช่คนอื่นไม่ไม่มี
อืม
เดช พอทำสำเร็จก็เลยอีโก้
อ่า คนอื่นไม่มีอะไร
อืม
อ่าสุดท้ายก็ทรงสุรเดชก็เลย
เลยไม่มีอะไร
โดนพวก พวกคณะราษฎรไล่ไปอยู่เวียดนาม
อ่า
เพราะว่าทรงสุรเดชเขามีเชื้อสายเวียดนามด้วย
ครับ
โอ
เชื้อสายยวน
้
ไปทำขนมขายอยู่ไซงอน
รีไฟที่เวียดนาม
ลี้ภัยอยู่เวียดนาม
คนปฏิวัติสยามไปอยู่ไซ่ง่อน
อ๋อ
คือเขา เขาไปไปแตะมือพวกเจ้าเพื่อง่ายแตะมือกับพญามโนนี่แหละ
อืม ครับ
อืม
อืม แค่นั้นแหละ
มัน
ทรยศต่อพวกตัวเอง
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงหลังจากเข้าโครงแล้วเป็นไง
พอเขียนอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเขียนตามที่ เขาเรียกว่าคณะกรรมการราษฎรคือครม.นะเป็นคนบอกให้ไปเขียนตามหลักหกประการฮะ
อืม
พอเขียนเสร็จปุ๊บก็เลยตกล็อกเลยครับ คือรอเจก็จ้องอยู่แล้วนะมโนปกรณ์ก็จ้องอยู่แล้วก็เลยบอกเป็นคอมมิวนิสต์ก็เลยต้องต้องหนีไปก่อน หนีไปอยู่ข้างนอกไปฝรั่งเศสไปที่ไหน
โดนเนรเทศไป
เออโดนขอให้ออกไป เสร็จแล้วนี่
พญามโนยึดอำนาจ
มโนก็เลยประกาศ
โดยการออกพระราชกฤษฎีกา
เออ งดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา
เมื่ออะไรเดือนเมษายน
เออ
สองสี่เจ็ดหก เนรเทศให้ปรีดีไปอยู่ฝรั่งเศส
อืม ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ปรีดีก็เลยซวยเลยออกพรบคอมมิวนิสต์คือปรีดีเป็นคอมมิวนิสต์คนแรกเลย ปรีดีนี่เป็นคนที่ด่าเจ้าแรงที่สุดแล้วก็โดนด่าว่ามึงทำไมไปด่าเจ้าแล้วเยอรมันก็ต้องไปออก กราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษ จากรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย มันตลกยิ่งกว่าตลกเพราะนั้น ที่ผ่านมาถึงเห็นว่าการปฏิบัตินอมนะ มันปฏิบัตินอมมาเจ็ดสิบปีแล้วนะ
อืม
ปฏิบัตินอมมานานมากแล้ว
สังคมไทยเป็นสังคมแคบๆครับก็ คนนั้นรู้จักคนนี้ปรีดีเป็นลูกเขยของพญาชัยวิชิตปราการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ บิดาของท่านผู้หญิงพูนสุขนะ
อืม
พญาชัยวิชิตปราการก็รู้จักกับคนนั้นคนนี้ เจ้าพญายมราชปั้นสุขุมเออขำสุขุม ก็เป็น ประธานงานแต่งงานระหว่างปรีดีกับพูนสุข
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้จักกันหมดอะ
วนกันไปวนกันมาไป
อืม
บางกอกสมัยก่อนมันเป็นเมืองเล็ก
มา แล้วถ้าคุณดูนะ
ๆมันถึงไปต้องไปนิมนอมกัน
เสรีไทยทุกคนนะอยู่ตรงข้ามปรีดีหมดเลยแทบทั้งหมดเลย
อืม
นะเสรีไทยเนี่ยเสรีประโมกกับเสรีไทย
อันนั้นเขาสายเจ้าครับ
สายอะไรอเมริกา
เขาทูบูครับเสนีปราโมทคือฤทธิ์ปราโมทเนี่ยทูบู น้ำเงินแท้
พวกดิเรกชัยนาพวก เสรีไทยแล้วตอนนี้ไปอยู่กับพันธมิตรหมดเลยลูกหลานพวกชัยนามไปหมดเลย
นี่เลยใช้นามนี้ฝ่ายฝ่ายปรีดีนะ
แล้วก็ใช่แล้วลูกหลานก็ไอ้ที่อยู่กระทรวง
คือเสรีไทยสายอังกฤษสายอังกฤษจะอยู่ฝ่ายปรีดีสายอเมริกาจะเป็นฝ่ายเจ้า
เออ พันธมิตรไอ้ที่ทำการทูตชัยนามไปอยู่ขึ้นเวทีหมดเลย
อ่า
มันตลปัดหมดนะคุณเป็นเสรีไทยแต่คุณไปอยู่กับเจ้าเนี่ยมันแปลก
ไฟเย็นพบประชาชน
คนไทยมาช้านานร่วมกับทอทหารปราบปรามเข่นฆ่าคนไทยพรรคไทยถนอมไทยเราขอประกาศให้เลิกใช้ตัวอักษรยอยักษ์และชอช้างจันไร ทรชนแห่งทรชนทั้งหลายกดหัวคนไทยเอาไว้ใต้ตีนของมันเราทุกคนจะออกมารวมพลังต่อต้านพวกมันและถล่มมันลง ไทยต้านมันฉันว่าดีดีดีไทยลบมันฉันว่าดีดีดีไทยต้านมันฉันว่าดีดีดีไทยโค่นมันฉันว่าดีดีดี